กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเรานะครับ คัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ งวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับ8ชุดนะครับ ให้มานะครับ739 730 759 750 939 930 959 950นะครับ2ตัวบนนะครับ79 35 90ชุดตัดแต้มนะครับ730 750 935 950นะครับเน้นนะครับ730 930 2ตัวนะครับ30 39 90นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้มานะครับ บนวิ่งนะครับให้หลัก3หลัก6หลัก3หลัก6นะครับ ชุดเต็มนะครับ6 3 9 3 1 3 6 4 4 3 9 5 1 5 1 9 1 4 9 4นะครับ ล่างวิ่งนะครับ เด่น9วิ่ง9เลยนะครับ2ตัวล่างให้มานะครับ4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บนนะครับให้มานะครับ6 4 1 6 4 0 4 7 3 4 7 0 2ตัวล่างนะครับ6 4 6 8 8 3 8 0นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ2พฤษภาคมนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ